สวัสดียามเช้าครับทุกท่าน วันนี้เราพบกันอยู่ที่บ้านเช่าสามสอนะฮะ พี่เสือเปลี่ยนชื่อบ้านเช่าแล้วนะฮะ
แน่
จากบ้านฟ้าใสนะดูชื่อเชยเชยโหลโหลยังไงไม่รู้นะครับ
เออ
เปลี่ยนเป็นบ้านสามสอนะฮะสอหนึ่งก็สอเสือ
เยอะ ดีกว่า
เสือพาไป
อืม
สอที่สองสมอนชาแนลสอที่สามไม่หวังสิริหวังนะโอ้เหลือเชื่อเหลือเกินนะฮะ
เออเนาะ
อยู่ๆ
อยู่ๆคิดได้อย่างไร
มาชื่อตรงกันสามสอเสือนะฮะบ้านหลังนี้ก็เลยชื่อว่าบ้านสามสอ
เออ
<laughs> โอเคไหมไม่หวัง
คิดเออโอเคเลย
โอเคเลย อ่ะ
มันถูกต้อง
นะเมื่อคืนนี้
มันใช่เลยเด้อ
นะก็นอนอยู่ที่บ้านเช่าครั้งแรกนะทุกคนรู้สึกว่าหลับสบายดีมากนะไม่รู้สึกอะไรเลยนะ ตื่นมาสักประมาณตี 5นะตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ ก็ได้ยินเสียงฝนตกเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะโอ้ นะอากาศดีมากนะเป็นการตื่นนอนที่ได้ยินเสียงฝนตกนะฮะ
ใช่อากาศดี เย็นสบาย
เย็นสบายนะทุกคนนะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องเก็บที่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอเวลาเก็บที่นอนแป๊บหนึ่งนะทุกคน ต้นแนวต้นแนวต้นแนวจุดกล้องไว้ก่อนนะเก็บที่นอนก่อน บ้านสามสอ ไม่น่าเชื่อว่าจะลงตัวพอดี ที่ต้องเก็บเพราะว่า บ้านเรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะทุกคน ให้มันสะอาดเกลี้ยงไปเลยนะฮะเราก็ต้องเก็บก่อนเดี๋ยวฝุ่นมันจะเข้า เมื่อคืนนั้นเรารีบเนาะนะครับเรามาถึงดึกแล้วนะฮะแล้วไม้กวาดเราก็ไม่มีนะฮะเราก็ทำแบบ ข้อแค่พอพูดผิด แค่พอนอนได้ไปก่อนเนาะ ขาดเป็นที่เรียบร้อย ปรวเลย
โอเคนั่นแหละอันยัดเข้าไปก็แค่ตั้งได้ เพราะว่าเราจะใช้ เราจะไม่ไปเก็บ
แต่พี่เสือเอาไอ้นั่นมาด้วยนะ พี่เสือเอาผ้าห่มผืนแรก นะฮะที่มาอยู่กกอกนะฮะมาด้วยนะครับเอามาปู ข้างล่างนะฮะ ที่นอนจะได้ไม่เก่า ฉลาด ทั้งหล่อทั้งฉลาดนะเนี่ย ส่วนมุ้งนั้นยังไม่ได้ใช้นะทุกคน หนึ่ง ไม่มียุง นะฮะสอง ยังไม่มีที่ห้อย อ่ะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างนอกต่อนะครับ โอ้อากาศดีจังนะชุ่มฉ่ำไปหมด ยายสมรมุมนี้นะฮะ แม่หว่างมุมขวานะครับ โอ้ เห็นไหมฮะ โอ้ ว้าวรถไปเสือก็สะอาดเลย <laughs> น้องน้ำฝน นะล้างให้นะเอี่ยมเลยทีนี้นะครับ ไม่เลอะเลยนะฮะแก้วแก้วลุงพลต้องบอกว่าแก้ว ตรงนี้มีก๊อกน้ำนะทุกคนไว้ให้เรา ล้างเท้าล้างข้าวล้างของนะครับอยู่นอกบ้านด้วยนะฮะ นี่ก็คือ ต้นเลมอนนะครับที่ลูกดกมากนะฮะโอ้โห ดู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 ทุกคน ป๊าด เป็นไงล่ะ โอ้นะฮะน่าเอาไปทำกับข้าวมากเลยเนาะ ทำเมนูน้ำ เลมอนโซดาโอ้โหใส่น้ำเขียวน้ำแดงนะฮะ นี่นะมันสุกแล้วนะเนี่ย นี่อ้าวหลุดออกแล้วนะฮะเห็นไหมครับ เขาบอกว่ามันจะ หอมแล้วก็อร่อยนะฮะแล้วก็เปรี้ยวกว่ามะนาวเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ ดูเขาปลูกไว้นะฮะสวยงามมากนะครับ ป๊าด มีแต่งามๆเนาะ อันนี้รู้สึกจะเป็น อะไรนะ butterfly เนาะนะฮะ อันนี้พี่เสือเคยได้ยินเพื่อนเล่าให้ฟังว่าต้น butterfly นะครับ มีบอนสีมี butterfly นะครับ มีเลมอนนะครับ นี่นะฮะคุณยายเจ้าของบ้านปลูกไว้นะครับ ต้นหอมต้นขิงต้นข่าสะระแหน่ มะระผักแพรว นี่ก็มันนะทุกคนจำได้ไหม ตอนที่พี่เสือมาคราวที่แล้ว ต้นมันยังเล็กๆ ใบน้อยๆนะตอนนี้โตไวมากนะครับ โอ้ เนี่ยมันนี่อร่อยมากเลยนะทุกคนนะที่หัวมันขาวๆน่ะ ปกติมันอยู่ในป่านะครับแต่ว่านี่นะครับเขาเอามาปลูกไว้นะฮะ โอ้โห ตรงนี้ก็มีอีก โอ้โห ตรงนี้ก็มีอีก โอ้โห ตรงนี้ก็มีอีก แล้วก็มีสวนครัวอยู่ตรงนี้อีกนะ สารพัดมะเขือมะละกอ มีต้นขนุนต้นมะม่วง สวนดอกไม้หน้าบ้านนะฮะ น่าจะตัดทิ้งหมดแล้วเพราะไม่เห็นแล้วเนาะนะครับ อาจจะเป็นเพราะช่วงที่ดอกที่เคยมีนั้น ร่วงโรยหมดนะฮะ ก็เลยตัด เกลี้ยงเลยนะครับผม เดินไปดูทุ่งนาสักหน่อยครับ ที่นี่ก็ทำนาดำนะทุกคนนะครับ โอ้ ข้าวเขางามมากแล้วนะฮะ ข้าวชาวนานะครับ ที่อยู่ติดๆกับบ้านพี่เสือตรงนี้นะฮะ นี่นะครับผม ข้าวงามมากเลยอะเขียวขจีนะครับ โอ้ อากาศดีจังเลย สดชื่นยามเช้าวันฝนตก โอ้ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะนะฮะ บรรยากาศยามเช้าจากบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะครับ หมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆกับที่นาลุงพลนะ ห่างประมาณ 1.5 กิโลเมตรนั่นเองนะฮะ บ้านเช่า3 สนะฮะ เสือสมรสิริหวัง <laughs> ไม่น่าเชื่อนะว่าชื่อจะลงตัวพอดีเป๊ะนะฮะ นี่ก็บ้านของคุณยายเจ้าของบ้านนะฮะ ไม่รู้ว่าตื่นหรือยังเนาะคุณยาย น่าจะตื่นแล้วแหละนะ น่าจะทำอะไรอยู่ในครัวนะฮะ เดี๋ยวพี่เสือก็จะต้องเข้าบ้านแล้วนะทุกคน รีบอาบน้ำแต่งตัวเนาะ วันนี้มีรำนะฮะ 50 นางรำนะ ของแอดมิน ของเรานี่เองนะฮะ ดร.หนิงนะ คุณครูหนิงนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและให้กำลังใจนะฮะกับ ยูทูบเบอร์สายลุงพลทุกคนทุกช่องนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ อย่าลืมดูโฆษณาให้กับเสือพาไปด้วยครับผม แล้วก็รวมถึงช่องสมรชาแนลแม่หวังสิริหวังนะครับผม สวัสดีครับ